ครั้งหนึ่งครับในอดีตผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะฮะที่เป็นวัยรุ่นยุคผมนะฮะจะต้องเคยมีประสบการณ์กับเกมเอาชีวิตรอด Survival เกมเกมหนึ่งครับซึ่งเกมนั้นมีชื่อว่า เออ นั่นแหละนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเกมเกมนั้นนะครับ เป็นเกมในตำนานของใครหลายๆคนนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบมาก เล่นทุกวันนะฮะ ยอมไปเล่นร้านเกมเสียตังค์ สี่ห้า ชั่วโมง เพื่อให้ได้เล่นเกมนี้ มีหลายคนมีความทรงจำดีๆ และความทรงจำแย่ๆกับเกมนี้นะฮะ และก็เป็นเกมที่แจ้งเกิดยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนในตอนนี้ด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือผมแหละ เฮ้ย เราดังหรือเปล่าวะเนี่ย และหลังจากที่เกมนั้นนะฮะปิดตัวไป ก็ไม่มีข่าวข่าวว่าจะมีเกมแนวไหนเนี่ยโผล่ขึ้นมาที่เป็นสไตล์ Survival เอาชีวิตรอดจากซอมบี้แบบนี้อีกเลยครับ จนกระทั่งเมื่อวานมานี้เองครับผม เกมใหม่นะฮะ ที่เป็นแนว Survival เอาชีวิตรอดนะฮะ เดินทางฟาร์มของตีซอมบี้ เอาชีวิตรอดจากผู้คนนะครับ ที่แบบวันสิ้นโลกอะเนาะคือซอมบี้ก็น่ากลัวอยู่แล้ว คนเนี่ยก็น่ากลัวกว่าซอมบี้อีกนะครับ เป็นเกมที่ต้องฟาร์มหาอาวุธหาของกินนะฮะเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปในโลกเอ่อวันสิ้นโลกโอ้กูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> เออ นั่นแหละนะฮะ มันเปิดมาแล้วครับกับเกมมือถือเกมใหม่ที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ARM Last War กรุ๊ป ARM Last War กรุ๊ป
เออ นั่นแหละนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อเราได้มาเล่นเกมนี้เนี่ย คลิปแรกของผมสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ เราจะมาฟาร์มบอสกันครับ ด้วยวันนี้นะฮะผมจะมาล่าสไนจากบอสเนี่ย สักหนึ่งร้อยกระบอก ดูซิว่าคลิปคลิปนี้นะฮะจะสนุกสักแค่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ เกมมันแหลกๆนิดหน่อยเนาะเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่าช่วงที่ผมเล่นช่วงแรกนะ หรือเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอคนวะอ่ะไปไปไปแล้วถ้าเกิดว่าเรายิงพวกเดียวกันจะเป็นไรไหมเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้ ตายไง
ตายเหรอโอเคงั้น
ตายอย่าระวังอย่ายิงพวกเดียวกัน
งั้นจะไม่ยิง
เอาง่ายๆคิวคิวกับอันน่ะตีกันมันจะมีตีส่วนตีตีแยกอ่ะมันตีได้แค่สองอะก็ยิงใกล้ๆกันน่ะ
นี่ไงอะ
ก็มันขึ้นแคนแล้วไม่ใช่เหรอ
ยิงกันตายคุณแคนอ่ะไอแคนน่ะตัวดีเลย
เอาเหรอโอเค
แต่ปาร์ตี้อ่ะมันจะมีให้ปาร์ตี้ยืนใกล้ๆกันแล้วกดปาร์ตี้อ่ะแต่ผมกับไอเฟิร์สอะตีกันแล้ว
ตีกันได้แค่สองคนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตีซอมบี้เอาของกินก่อนแป๊บนึง
ไม่รู้เหมือนกันก็คงไม่ได้ มันเขียนมันเขียนว่าห้านะเว้ยแต่มันตีไม่ได้
เอ้า
งงปะ
หยุดสิ เออ ตาย โอเค เยี่ยม ของกิน โอ้โห ไม่มีของกินเลย แล้วกำลังจะมืด
ไปเร็ว
เฮ้ยมีคนมีคนอันมีคนข้างหน้า
โอเค เราจะล่าเขาใช่ไหม
มีคนมีปืนด้วย
เรา เรา
โอเคโอเคโอเค
เอาเหรอ <laughs> พวกเดียวกันโอเคโอเคตกใจ
พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน อ่าฮะ
ไป
หมด
คือต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเล่นในคอมยากพอสมควรนะ กระตุกมากเลย คือเพื่อนผมเขาเล่นในมือถือกันนะฮะ คือแบบถ้าล็อกเมาส์หัน ถ้าถ้าเราล็อกเมาส์คือมันหันไม่ได้เลยอะ <laughs> เนี่ยล็อกเมาส์มันหันไม่ได้ คือต้องเปิดเมาส์ขึ้นมาแล้วหันอย่างนี้เอแทนนะฮะ โอ้โหเล่นยาก ใครมีของกินไหม
ไอ้เฟิร์สมาเก็บบอสไว้ด้วยนะเฟิร์สอ่าเราไม่เตรียมเนี่ยเราเราไม่เตรียม
เอ่อของกิน
มาเก็บกันได้เหรอ
ต้อง
เฮ้ยไม่อะไรตีซอมบี้เอาก็ได้ตีซอมบี้ได้ง่ายเหรอของกิน
ต้องซื้อจากใน safe zone
คุณเตรียมของมาครบปะเนี่ยพวกเกราะพวกหมวกอะไรเงี้ย
เกาะทุกอย่างพร้อมหมวกพร้อมไนท์พร้อมปืนพร้อมเหลือแค่ว่าเราจะล่าเฮ้ยมีคนเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้นี่หว่าโถเนี่ยบอส
เราใช่คุณเราไปเก็บเลยคุณเราไปเก็บน้องมาตีให้ตายละ
บอสหน้าตาอย่างเงี้ยอ๋อได้เลยเราจะโดบอสโอ้โหเรามืดแล้วไนท์ครับผม
โอ้โหมืด
นี่ผมเล่นเกมยุคสองพันยี่สิบสี่จริงปะเนี่ย
ใช่ครับนี่คือเกมที่รอมาสี่ปีครับเห็นเขาบอกว่า รอมาสี่ปีครับแล้วก็เปิด
<laughs> เฮ้ย ผมไม่ได้บูลลี่ผู้พัฒนานะผมพูดก่อนแต่คือผมรอผมก็คาดหวังอ่ะซึ่งมันก็ นะ คือรู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยผมโอ้โหแหลกมากแล้วได้อะไรเอ่ยเนี่ยดูสิ
เก็บไปเลยคาตานะดีดีสุดละคาตานะคาตานะดีดีสุดแล้วคุณรู้ป่ะ
คาตานะอีกแล้วเหรอ อ๋อเหรอ
กับพัฒนาเหรอ
ฟันคนสองทีตายอ่ะคุณว่าดีป่ะล่ะ
โอเค
<laughs> สองทีตายอ่ะ
ได้ สองทีตายโอเค
และอีกอย่างหนึ่งบอสอ่ะฟันบอสเนี่ยแต่คุณขึ้นไปบนรถคุณขึ้นไปบนรถ
เฮ้ยมีคนมีคนคนยิงเหรอ
บอสเกิดบอสเกิด
เฮ้ยมีคนมีคนอยู่หลังกำแพงใช่ปะ
โอเคโอเคใช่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 
เอามัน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 
แล้วบอสระวังบอสด้วยนะทุกคนระวังบอสด้วย
ลองบอสด้วยนะ
เดี๋ยวผมอ้อม
เจ็บมาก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 ใส่แม็ก
เอามีดฟันมันก็ได้นะคุณเอามีดฟันมันก็แรงนะแรงแบบแรงมากอะสองทีร่วงอะนะ
เดี๋ยวผมอ้อมมาฝั่งนี้แล้วกัน
แตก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 
ตาย
โอ้สวย
เรียบร้อยตายโอ้โดนเดอะอั๋นเกมค่ายแค่เองต้องแบบทำบุญนะ
ลองอุ้ยพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้สบประมาทกันว่ะอู้สบประมาทกันนะครับสบประมาทกัน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยาเพียบเลย
ครับ อุ้ยโล่บังเกอร์
ต้องผมอีกตัวต้องผมอีกตัวต้องผมอีกตัวนึงต้องผมอีกตัวนึงใต้ตีนผมเลย
ผมจะเก็บ โอเคผมอัพยาก่อนอัพยาก่อน
ตายหัวแตกหัวแตกแล้วหัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
สวยครับผมสวยครับผมสวยครับผม
มันจะมาไหวกับเราได้ไงวะถามจริงโธ
เออเรามันของแท้เรามันขอ่งแท้มันของแท้อัพยาอัพยาเอาของเก็บ safe zone ก่อนไหมหรือว่าไปลุยต่อเลย
ดูต่อครับไม่มีกลับครับไม่มีกลับ
เฮ้ยกระสุนเพียบเลยทุกคนกระสุนเพียบเลยตรงเนี้ยเก็บเลยสิ
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เอาคุณกระสุนคุณเก็บแค่ปืน
เก็บเพียบเลยเหรอโอเคเก็บ
ใช่ใช่คุณยิงได้คุณ
มันเก็บไม่ได้คุณตัวผมเต็มแล้วอ่ะ
เก็บของงั้นคุณดูในกระเป๋าคุณว่าอันไหนมันจำเป็นคุณเก็บอันนั้น
เออดูในกระเป๋าไหนจะเป็นเก็บอันนั้น you know โอ้โอ้โหจำเป็นหมดเลยว่ะ
โอ้ เอ็ม พี ห้า สองกระบอกเลยเหรอ
ใช่มันมีของเยอะมากอ่ะเราเอาไปเก็บก่อนไหมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บปืนแล้วกันผม
ใช่ใช่
ไม่
พอว่าง
พี่เก็บ
เยอะคุณอันเนี้ยน้อยน้อยน้อยมากเอาไว้ได้ทั้งสามสี่ตัวคุณสามตัวสามตัวค่อยกลับ
โอเคได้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 เอาบอสสักสามตัว นี่แน่หัว ตีหัว ตีหัวอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณบ้านหลังนี้ใครแฟนต้าปะ
ถ้าบ้านบ้านประจำเราอ่ะคิวเราอยู่บ้านประจำ
อ๋อโอเค โอเคตกใจพวกเดียวกัน
อือหือ อือหือ
แล้วไปแล้วไป
อือหือ ซ้ำซ้ำศพซ้ำศพ ซ้ำศพ ซ้ำศพ มันยังไม่ตายนี่หว่า
แค่ตายอย่างบอสอ่ะ
เอ่อบอสเลือดเหลืออยู่หนึ่งหมื่นสี่ร้อย
โอ้คุณเอาคาตานะนั่งฟันรัวๆเลยมันกดฟันได้รัวๆแต่มันจะเปื่อยหน่อย
ได้เลยทุกคนฝากคุ้มกันผมด้วยแล้วกัน
ได้เลย
อ่าเรียบร้อยตายเฮ้ยผมได้ เอ็ม พี ห้า
โอ้คุณดวงซวยว่ะ
เอ็ม พี ห้า แล้วเก็บเก็บไม่ได้
เกลือเกลือ
you know
คุณดวงซวยจัดอะ
ปัง
ซวยแบบซวยเลยอะไอ้เหี้ยมันแต่ผมได้
เกลือ
snipe บ่อยมากอะนะเดี๋ยวผมเองรอบเนี่ยคุณคุณลงมา
ได้เลย โอ้ สวย
ได้อะไร
คาตานะอีกแล้ว
โอ้โห
อีได้คาถาดีจังวะ
ไอ้ถือดวง เออให้ให้คิวสักอันไหมแลกกับปืนไปเอาเอาไปแลกเอาคาตานะไปแลกปืนคิวสักกระบอกไป
มาเอาดิ
เอ่อ
เอ้ยผมเก็บโอ้ยผมเก็บแล้วมันให้กันเออเดี๋ยวเถียเดี๋ยวเถียให้บอสไปกันละ
เอาเก็บไว้เทดิ
เทเท
ขยะอย่างมึงอะโดนแบน
ที่เรา
ไอ พี เครื่องแน่เอาอะไรวะน่ะเขาด่าอะไรกันนะเขาจ้างมึงไม่ได้จ้างกูอะไรวะยูทูบเบอร์คุยกันเหรอแอดมินเขาจ้างกูมารีวิวโอ้โห
ไม่รู้สิ
มึงมึงเป็นใครเนี่ยเขาจ้างมึงทำไมเขาไม่จ้างกูบ้างวะ
ใครอ่ะคุณ
ไม่รู้เนี่ยในในแชทโลกเนี่ยแอดมินเขาจ้างกูมารีวิวเนี่ยมึงเป็นใครกู
อ่านชื่อดิ
search ดูช่องนี่ชื่อมึงกับช่องมึงนี่ชื่อเดียวกันวะผม search ชื่อตามแล้วไม่เห็นมีช่องเกมชื่อนี้เลยโอ้ยกาก
ช่องอะไรครับคุณคุณทีมที่ช่องอะไรครับ
อ่ะได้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 
เดี๋ยวผมไปติดตาม
ช่องอะไรครับเดี๋ยวผมไปติดตามครับ
เขาไม่ เขาไม่สนใจแบบจ้างกูแบบช่างร้านซับเหรอครับ
ช่องอะไรครับเดี๋ยวผมไปติดตามครับมึงจะดังมากแน่ๆเลยนะครับเนี่ยจะเอาช่องไปดูไหมล่ะเงินกูถมบ้านมึงได้อะไร มึงเนี่ยในบัญชีมีอยู่สองร้อยไม่ว่าไม่เอานะ
แลดูโม้นั่นเนี่ย
เงินในบัญชีกูถมบ้านมึงได้แค่นี้กูก็ไม่อยากรู้ช่องมึงละ เดี๋ยวเราเราตามหาไอ้นี่ไหม
มันอยู่มันไม่มันไม่อยู่เต็มเราคุณ
ไม่รู้มันอยู่เซิร์ฟไหนอะ
อ๋อเหรอ
ดีไม่ดีมันอาจจะอยู่หน้าล็อบบี้ก็ได้
เป็นไปได้
อะไรเนี่ยทั้งชีวิตมึงหาเงินไม่ได้เท่ากูรีวิวเกมอุ้ยมึงก็ดูถูกเขาเกินมึงเป็นใครเนี่ยไอชิบหายกูอยากเห็นช่องมึงจริง
ไอ้เหี้ยมันดีแล้วมาตีกันอะไอ้เหี้ยเนี่ยลงคลิปเลยเอาไอ้เหี้ยเนี่ยสองตัวเนี่ยลงคลิป
<laughs> แม่ผมตีบอสอยู่แล้วเดี๋ยวอ่านต่อเลยอ่านต่อดิ
แม่งมัน
พ่อแม่กูอยู่สบายแบบไม่ต้องทำอ่าทำควยไรโอ้
เนี่ยถ้ากูไม่ดังเกมคงไม่จ้างกูรีวิวหรอกนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
กู search หาชื่อมึงกูยังไม่เจอเลยเดี๋ยวกูตั้งชื่อปกคลิป clickbait เลยคนดังดูถูกคนเล่นเกม
เออได้นะ
อืม
มันไม่โดนแบนได้ไงจะเป็นถ้าเป็นเกมที่เราเล่นผ่านนะนี่คือพิมพ์อย่างนี้ไปนะ
มึงดังไม่ได้แปลว่ามึงจะรวยกว่ามันถูกต้องครับผมคนติดตามกูเป็นล้านเงินเดือนกูยังไม่ถึงล้านเลย
คือเข้าคือเข้าตัวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เงินในบัญชีมึงเคยถึงสิบล้านหรือยัง
พิมพ์ทรงเนี้ยเหมือนเด็กน้อยพิมพ์ยังไงนั้นเลยอะ
แชทโลกไม่น่ามีให้เห็นทุกคนนะมันน่าจะแบบว่าให้เห็นแค่ในแมปอะแบบนี้มันก็ด่ามันก็เละเทะดิกูขายรถคันเดียวกูได้เกือบครึ่งล้านแล้วโอ้
จริง
เด็กเต้นรถหรือไงโอ้ยพิมพ์ก็ยังพิมพ์ไม่ถูกเลยเฮีย
เนี่ยมันแจกช่องเลยอยากรู้ว่ามันช่องอะไรวะ
ไหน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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม search เดี๋ยวผม search
เนี่ยมันบอกหรือจะเอาชื่อชื่อช่องกูไปดูเนี่ยคุณ ช่องอะไรครับเดี๋ยวผมไปติดตาม
เอามาดูสิเอามาดูสิเอามาดู
แต่มึงดังมึงก็ทิ้งช่องไอ้เหี้ยที่เขาก็อยากรู้ว่าแบบ
เออกูก็อยากเห็นเหมือนกันช่องอะไรช่องอะไรได้สิได้สิมึงก็ส่งช่องมา
ช่องอะไรครับ
เฮ้ยยิงคนได้ snipe ยิงคนได้ snipe ยิงคนได้
snipe snipe คุณยิง snipe ตาย
snipe เก็บเลยเก็บเลย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนกลับไปเก็บกลับไปเก็บ
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บลูกซองเก็บทุกอย่าง เก็บเลยโอ้โห
โอ้ยของเยอะของแน่นของแน่น
แตก
ไอ้เฟิร์สเป็นคนด่ามึงไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สเป็นคนด่ามึงช่องแชทไอ้เฟิร์ส
สวย เป็ดขยะหมาหมูสมเป็ดขยะหมาหมูสมเป็ดขยะหมาหมู
ผมว่าไอ้ผมว่าไอ้นี่แหละสไนเว้ยไอ้ตัวนี้แหละเพราะไอ้เฮียเนี่ยไล่ยิงไอ้เฟิร์ส
โอ้ยิงคนได้สไนอีกแล้วนะ นี่แล้วเก็บเลยขโมยด้วย
เฮ้ยโหเกินเกิน
เก็บเลยขโมยไปแล้วครับเข้า safe zone แล้วครับ
ไปเกินไป
โอ
เกินไปแล้วเป้ล่า
แจกของเนี่ยนะมันแจกของนั่นเนี่ย
อ้าวก็ตายแล้ว
สวย
เม็ดเดียวเลยครับพี่น้อง
เอ ดับเบิลยู drop ครับ เอ ดับเบิลยู drop ครับ เก็บเลย
แล้วแสดงว่าแสดงว่ากระบอกนั้นคุณจะคืนผมใช่ไหมคุณได้ละ
ฮะอะไรอ่ะ
แสดงกระบอกที่คุณปล้นไปคุณจะคืนใช่ไหม
ผมเคยขโมยคุณเหรอ
โอ้โหโอเคได้งั้นกระบอกนี้คุณตกซะ
เอาละยิงบอสได้สไนอีกแล้ว นี่เก็บเลย
ซอมบี้ซอมบี้
เก็บครับโดอย่างเดียวครับผม มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว W มาอีกแล้วไหนอะ ปึ๊บ เฮ้ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโอ้ย โอเคโอเค นี่ นี่แน่อ่าบิลไอบิลมาอีกแล้วเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
อ๋อไม่ไม่กูไม่ได้ไม่ไม่ดีให้ตัวเองไงก็เลยก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้
เอาล่ะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับบอกเลยว่าชอบมากครับถึงแม้อาจจะมีแอบกระตุกนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ก็มีส่วนที่ชอบอยู่นะฮะอันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าชอบชอบอยู่นะแต่จะขอพูดถึงอ่าจุดที่ไม่ชอบด้วยนิดหน่อยนะฮะเผื่อผู้พัฒนาเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับจุดหนึ่งเลยนะฮะอยากให้แก้นะครับผมขออย่างหนึ่งเลยนะครับกลางคืนเนี่ยให้มันสว่างกว่านี้หน่อยจะได้ไหมครับถ้าไม่มีไนท์นี่คือมองอะไรไม่เห็นเลยนะฮะมืดมากครับหนึ่งแล้วนะสองครับสัญลักษณ์แคนครับผมขอเลยสัญลักษณ์แคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนให้มันเห็นขึ้นเป็นสีอะไรสักสีหนึ่งบนหัวได้ไหมฮะอันนี้คือแบบต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะถึงจะรู้ว่าเป็นคนในแคนตัวเองนะฮะซึ่งมันบางทีมันทำให้เราหลงและบางทีมันทำให้เราคิดว่าศัตรูเนี่ยเป็นคนในแคนเราได้นะบางทียืนอยู่ข้างกันไม่รู้นะฮะมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะฮะเออแต่ผมอาจจะไม่ได้อัดลงให้ดูเฉยๆนะฮะตอนนั้นคือแบบผมตัดกล้องไปแล้วนะครับสามครับมันจะมีบางช่วงนะฮะที่เราจะจัดกระเป๋านะครับเราจะแอบเราจะนั่งหรือว่าเราจะนอนเนี่ยในการจัดของในตัวเนี่ยนะครับเรากดนั่งแล้วเราเปิดกระเป๋าตัวละครเราดันยืนขึ้นนะครับ อันนี้ขอให้แก้นะฮะเออคือนั่งหรือว่านอนแอบเนี่ยเวลาจัดกระเป๋าก็ขอให้มันขอให้มันเออนั่นแหละขอให้มันจัดอยู่ได้อะนะครับอยู่ในท่าเดิมไม่ใช่แบบจู่ๆนอนปุ๊บเปิดกระเป๋าลุกโดนยิงตายนะครับผมอันนี้ไม่โอเคนะครับสี่ครับ เวลาที่เราเอ่อเก็บไอเทมนะครับ เก็บไอเทมเนี่ยกดเก็บไอเทมเนี่ยผมอยากให้ไอเทมเนี่ยที่เป็นของใช้เนี่ยมันเด้งเข้าของมันเด้งเข้าเอ่อล็อกที่เป็นของใช้เองนะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บปุ๊บแล้วเราต้องมาลากใส่อะบางทีมันมันไม่ทันการนะเวลาจะสู้กับใครนะครับ สมมติว่าเราตายแล้วเรามาเก็บของเราเป็นตัวเปล่าเนี่ยพอเราเก็บปุ๊บให้มันเด้งเข้ากับช่องปืนเลย อาวุธถือเวลาเราเก็บปุ๊บก็ให้มันเด้งเข้าช่องถืออาวุธเลยแบบนี้นะครับ ผมว่ามันจะรวดเร็วนะฮะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตอบโต้กับศัตรูได้เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไปเก็บปุ๊บต้องแบบมาลากใส่อีกอะบางทีมันนั่นแหละนะครับ ฝากผู้พัฒนาเนี่ยไป อ่าเอาคำพูดผมลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็พร้อมจะสนับสนุนนะครับอือฮึเพราะว่าผมชอบเกมแนวนี้มากนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ